สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่แล้วครับ และก็สบายดีพี่น้องสปปลาวครับมื้อนี้เอา เลสหลวงพ่อรวยมาให้ชมครับมื้อนี้เพิ่นลูกค้าเพิ่นสิเอามาถักครับ เพิ่นสิถักแบบใดนี่เดี๋ยวสิมาถักให้เบิ่งครับ พอดีลูกค้าอยากได้ครับเพิ่นบ่อยากเอา โซ่ โซ่แบบนี้ครับเพิ่นสิมาถักเป็นเสือกครับเพิ่นจะมาแปลงให้เป็นเสือกเทียนถัก ตรงข้อมือนะครับมองนี่เป็นโซ่เพิ่นอยากเอาออกบางคนก็อาจจะถามว่าเอ้า แบบเป็นเลสนี่มันก็สวยอยู่แล้ว เป็นหยังต้องเอาออกครับอันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าครับลูกค้าเพิ่น บ่มักใส่แบบนี้เพิ่นอยากเอาเป็นเสือก ตรงข้อมืออันนี้ก็ ลูกค้าเพิ่นอยากได้เนาะครับก็มาเฮ็ดก็มาเบิ่งนำกันครับว่าสิเฮ็ดจังใดครับผม มาติดตามไปเบิ่งครับ ว่าสิออกมาสวยบ่ครับ
You make me feel so.
นี่ครับอันดับแรกก็สิ มาแกะออกก่อนครับ มาแกะ ตรง เลสข้อมือออกก่อนครับเพราะว่าหมองนี้สิถักเป็นเสือกใส่ครับ ข้าเพิ่นอยากได้ เพิ่นว่าลองใส่เสือกเบิ่งซั่นใส่เสือกบ่ดีก็สิกลับเอาอันนี้มาใส่คือเก่าแหละครับนี่ก็ใส่ได้คือเก่าครับเพราะว่ามันง้างได้เด้อครับนี่ครับ มันง้างได้อยู่ เพื่อใส่เสือกเบื่อเบื่อแล้วเพิ่นก็สิกลับมาใส่อันเลสคือเก่าแหละครับนี่ อันนี้เพิ่นจะถักลองเบิ่งว่ามันสิออกมาสวยบ่ครับเพิ่นก็เลยมาให้ผมเฮ็ดให้ ให้มาออกแบบให้ครับ ครับ นี่ครับง้างออกก่อนครับเพราะว่าสิ นี่อันนี้ก็เก็บไว้ เก็บไว้คือเก่าครับเวลานั้นสิมาใส่ก็จังมาใส่ใหม่ นี่ครับ มาแนวนี้ครับ นี่ใส่เป็นข้อมือเลยครับบาดนี้ แต่ว่าสิใส่เสือกถักครับมื้อนี้ ไอ้เสือกไอ้ล่มแล้วก็เสือกเทียนมา มัดนี่มาลงมานี่แหละครับ นี่ครับเส้นกลางผมก็สิใส่เชือกล่มครับเชือกล่ม เชือกร่มเอามาไว้เป็นเส้นกลางครับมันสิได้แข็งแรงครับนี่ความยาวก็ประมาณนี้แหละครับ เพื่อเพื่อไว้ครับพี่น้อง บ่ได้เอายาวปานนี้ก็ได้ นี่ครับเพื่อเพื่อไว้ เพื่อเพื่อความยาวไว้นี่นะครับแล้วก็มา มัดใส่นี่ละ ผมเสียวไฟแช็กล้นนี่ไปก่อน ว่าหมองนี้มันติได้ทักทับอยู่นะครับพี่น้องเดี๋ยวมันก็แข็งแรงเอง นี่ครับเพชรให้มันอยู่ไว้ซื่อๆก็ได้ถักครับนี่ นี่ครับ ทางนี้ก็เฮ็ดคือกันล่ะครับ เพราะให้ให้มันอยู่ครับ เพราะว่าจังใดเราก็ต้องมาถักทับมันอยู่แล้ว อันล้นไฟแค่นี้มันบ่อยู่ดีแล้วครับ อันนี้เฮ็ดไว้เพื่อ เพื่อสิมาดึงถักครับขึงถัก นี่ครับ หลังจากนั้นผมก็ สีมามัดเสือกใส่จักหน่อยครับ เพื่อให้มันอยู่ครับ เพิ่มความแข็งแรงซื่อๆดอก ตอนเขาถักมันตั้งใดมันก็ต้องถักทับอยู่แล้วครับ นี่ครับ มัดมัดปลายมันไว้ เพื่อให้มันแน่นหนาขึ้น จะได้ถักโดยบ่หลุดอะครับ เวลาเขาดึงถักครับ นี่ครับ ลนไฟ เชือกพวกนี้ก็ต้องลนไฟครับ ทางนี้กับมัดคือกันล่ะครับ มัดเวลาดึงมันจะสิบ่หลุด ตึงลนไฟไว้ทั้งมัดไว้ครับ ให้มันแน่นไปเลยครับ นี่หลังจากนั้นก็มัดถักครับ เริ่มถักที่บัด นี่แน่นแล้ว หลังจากนั้นผมก็มาขึงครับ ขึงให้ตึง จองใส่กับถังน้ำหรือว่าไผสีจองใส่กับกกไม้กกไหลหรือเสา เงี้ยนก็ได้เสียวเสาเทียงหน้าก็ได้ครับ นี่ครับ มามัดใส่เจ้าของสิละ เพื่อสิถักบัด ครับ หลังจากนั้นเราก็มาขึงครับ ขึงให้ตึงครับ ก็เตรียมตัวถักเลยครับบัดนี้ ผมก็สิถักด้วยเชือกเทียนเบอร์สองนะครับ นี่ครับ สีดำครับ กาถักไล่แบนธรรมดานี่ครับ นี่ครับ สอดเข้าในหูเพื่อให้มันแข็งแรงครับ ถักปลายแบนธรรมดานี่ครับ ทับขึ้นข้างบน นี่ทับรอบถักรอบแรกอะเพื่อให้มันอยู่แหละครับ ให้มันแน่น จะได้แข็งแรงครับ นี่ ถักไล่แบนธรรมดาครับขึ้นลงขึ้นลงตามตามภาพนี่แหละครับนี่ครับ นี่ทับขึ้นข้างบน แดกกะลงข้างล่างครับ ไปเรื่อยๆครับจนว่าได้ความยาวแล้วครับถักไปเรื่อยๆ นั่นครับ สลับขึ้นลงขึ้นลงเป็นลายแบนธรรมดาครับ อีกข้างหนึ่งกาเฮ็ดคือกันล่ะครับ ถักแบบเดียวกันครับให้ได้ความยาว ความยาวนี่สั้น สั้นยาวอยู่กับแขนของลูกค้าหรือว่า แขนคนใส่นะครับ ที่ได้หูว่ามันยาวมันสั้นนี่ครับเป็นลายแบนแบบนี้ นี่ครับก็มาถักอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ซ้ำกันนะครับ ให้ความยาวเท่ากัน ก็บ่มีอย่างหลายขั้นตอนนี้คือการถักลายแบนธรรมดา นี่ครับขึ้นลงขึ้นลงธรรมดานะครับ บาดหลังจากนั้นครับหลังจากนั้นไอ้ถัก ลายแบนแล้วนี่ขั้นตอนต่อไปครับเราก็มา ผมสิเฮ็ดเป็นเชือกครับนี่ อย่างละสามเส้นครับพี่น้อง ผมสีมีสีเขียวสามสีเหลืองสามสีแดงสามนี่แล้วแต่พี่น้องสิเอาสีใดนะครับนี่ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิเอาสามสีนี่ สามสีนะครับทั้งหมด แล้วก็มาแบ่งเสือกครับแบ่งเสือก สีแรกผมก็สิเอาสีเขียวครับ สีเขียวเขาก็มัดไปเลยครับมัดไปธรรมดานี่แหละครับมัดไป นี่ครับเขาติถักเริ่มต้นจากสายเขาก็มัดไว้อันครับ มัดเป็นสามครับ อย่างละสามสีครับ เอาแบบเข้าใจง่ายก็คือมัดอย่างละสามสีนั่น สามสี ผมสิเอาสีเขียวก่อน น่าน ร้อยนี่ครับมัดทั้งสี่แล้วครับ มัดทั้งสามสีนี่ครับหลังจากมัดเรียบร้อยแล้วครับนี่มัดให้เบิ่งแล้วสามสีครับ มีเขียวเหลืองแดงมันนี่เป็นลายเลเกครับนี่ครับจับ มาเบิ่งเสือกให้มันถือครับนี่ มันก็ทักเส้นแรกครับนี่ทับขึ้นข้างบนครับ ต้องดึงให้ถือนะครับเส้นแรกก็คือคู่กับเส้นแรกนั้น ไป มัดกระลงข้างล่างครับ ถักยางละสองนี่ครับ ถักสลับเหมือนลายแบนนั่นแหละแต่ว่าเฮาติด ถักลายสี ปึ๊บนะ เส้นที่สองก็เฮ็ดคือเก่าครับไล่ไปเรื่อยๆนี่ต้องดึงให้ให้ตรงกันนะครับ อย่าลืมต้องตรงกันนะครับ นะ เส้นที่สาม แล้วเส้นที่สามแล้วเส้นต่อมาก็ดึงคือเก่าครับแต่เฮ็ดเป็นสีสีไป ถักแบบเดิมจนว่ากลัวสิมาหอด ชนกับอีกชนกับขอบอีกแล้วครับหมองเฮาต้องการนี่ครับ ต่อไปก็สีเหลืองมาสิครับไล่ไปเรื่อยๆครับ ไล่คือเก่าเฮ็ดคือเก่าเบิดขั้นตอน นัด จับให้ถือแล้วครับคันเฮ็ดผิดมันก็สิบิด นี่ สีเหลืองก็ไล่ไปเรื่อยๆ นี่ครับถักจนว่าชนแล้วเราก็ตัดกับล้นไฟครับ ได้ละข้างหนึ่งครับอีกข้างหนึ่งก็ไปเฮ็ดคือเก่าครับ ด้านหนึ่งก็เฮ็ดแบบเดียวกันครับ ข้างนี้ก็ถักคือเก่าครับถักแบบข้างนี้ละ นี่ครับลองใส่เบิ่งก็เท่ไปอีกแบบนึงครับดีไปอีกแบบนึงแล้วแต่ผู้มักครับ นี่อาจจะมาเปลี่ยนเป็นใส่เสือกก็ได้ครับบางคนเพิ่นสิ แพ้เลสแพ้อะไรจังซี่นะครับ แล้วแต่ผู้มักเด้อครับ เพื่อนก็ไปลองดัดแปลงเอา เพื่อให้มันเข้ากับเฮาครับ ทางหนึงก็คือเก่าแหละครับนี่เฮ็ดคือเก่าเดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งอีกรอบ นี่ครับเบิ่งใกล้ๆนี่ครับ จับทับขึ้นข้างบนแล้วก็ลูดไป เบิ่งเสือกให้ดีๆนะครับอย่าให้มันหัดกัน ดิพันกันนี่ครับปึก ก็ลงข้างล่างแค่นั้นแหละครับ นานก็ไล่ไปเรื่อยๆครับไล่ไปเรื่อยๆ นานคือเก่าครับนี่ก็เหลือง ทับขึ้นข้างบน นี่ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ นี่ครับได้ทั้งสองด้านล่ะ ด้านนี้ผมก็สิมาเฮ็ดเป็นห่วงคือเก่าแหละครับเฮ็ดเป็นห่วงก็เฮ็ดถักลายแบนสลับขึ้นลงครับ เป็นห่วงห่วงแบบง่ายๆครับ นี่สิเฮ็ดเป็นห่วงหม่องเปิดปิดครับ อันนี้สำหรับคนที่มักใส่ประเภทนี้นะครับแบบคลาสสิกครับ ท่านผู้ใด มักใส่เป็นเลสอยู่แล้วก็บ่เป็นหยังครับบ่ต้องถัก อันนี้มาถักให้เบิ่งว่าลูกค้าเพิ่นอยากได้แบบนี้ครับเลยเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง นั่นครับนี่ก็ถักลายแบนธรรมดาแล้วครับเห็นบ่ครับ ลายแบนธรรมดาขึ้นลง ขึ้นขึ้นลงลงจังซี่ล่ะนั่นเป็นลายแบนครับ เป็นลายแบน นั่นครับเป็นห่วงเขาก็มัดเขาธรรมดานี่แหละครับเป็นห่วงแล้วก็มัด เฮ็ดหม่องเปิดปิดครับ มัดให้แน่นให้มัดให้อยู่แล้วครับ บ่มีขั้นตอนหยังหลายดอก นี่ข้างนี้ก็มาใส่กระดุมกับล้นไฟครับ มองเปิดปิดครับ นี่ครับเปิดปิดได้ครับ นี่สำหรับผู้ใดมักใส่แบบคลาสสิกแบบจังซี่เด้อครับ อันผู้ใดมักใส่แบบเปรต แบบทางวัดเพิ่นเฮ็ดให้ก็บ่เป็นหยังครับ อันนี้มาถัก ตามลูกค้า อยากให้เฮ็ดครับ เลยเอามาให้เพื่อนๆเบิ่ง เพื่อเป็นแนวทางครับนี่ครับมันก็สิออกมาลักษณะนี้ครับ ก็สวยคลาสสิกไปอีกแบบนึงครับก็เพื่อนๆก็ไปลองเบิ่งหรือว่าไปดัดแปลง อย่างอื่นก็ได้ครับอันนี้เฮ็ดไว้เพื่อเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหัดถักครับเป็นแนวทางซื่อๆเด้อ แล้วแต่ไปสิเฮ็ดครับ มื้อนี้แค่นี้แหละครับอยู่ดีไม่แห้งครับผม